พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาปั่นโปรกันต่อกับร้านที่ สอง ครับร้านนี้ชื่อว่า
ครับ
at พันเจ็ด Terrace Bar นะครับ and Restaurant ครับ
ครับ
ร้านก็ตั้งอยู่ที่โยธินพัฒนา สาม แยก เจ็ด นะครับ
ครับผม
เลียบด่วนนะครับ รามอินทราเอกมัยนั่นเอง
ครับผม
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเขาจะมอบทันทีเลยครับ voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท สามารถใช้เป็นส่วนลด หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง ใบเสร็จเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ต้องรีบไปใช้นะครับ เพราะว่าเขาให้ไว้เพียง ห้า รางวัลเท่านั้นเองครับ
ทางร้านนะครับมาพร้อมคอนเซปต์ A Cozy Hangout Space ที่มีดนตรีสดให้เราได้เพลิดเพลินกันทุกวันเลยฮะ และทางร้านเนี่ยก็ยังรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ทุกรูปแบบมีห้องส่วนตัวรับรองได้สูงสุดถึง สองร้อย คนอีกด้วยนะฮะ เมนูแรกของเขาครับวากิว striploin ครับ เป็นเนื้อวากิวส่วนสันนอกจากออสเตรเลีย ลายหินอ่อน เกรดพรีเมียมครับผม Angus Black Angus เป็นส่วนที่หาทานได้ยาก มีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นจากฟาร์มในออสเตรเลียเนี่ยที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีเลยนะ ทานคู่กับเครื่องเคียงของทางร้านครับ เป็นบรอกโคลีกับหน่อไม้ฝรั่งย่างนั่นเองครับ Grilled beef tongue นั่นเองนะครับ ลิ้นวัวจากอาร์เจนตินานำมาซูวี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ทานคู่กับไข่แดงโชยุพริกดองพริกสดกระเทียมสดกระเทียมกรอบสุดยอดไปเลย ต่อมาครับเป็น pork chop แล้วก็เมนูต่อไปครับเป็น mussel ฮะ และปิดท้ายของคาวด้วยทัฟเฟิลเบคอนครับ ซอสของทางร้านเนี่ยมีให้เลือกถึง สาม อย่างด้วยกันนะ เป็น red wine sauce pepper sauce mushroom sauce สามารถทานได้นะครับกับเนื้อทุกเมนู ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานครับ เมนูแรกเป็นสตรอเบอรี่ทาร์ตครับ ช็อกโกแลตเค้กครับ
ใครชอบนั่งแบบชิลๆไปได้เลยร้านนี้ at พันเจ็ด Terrace Bar and Restaurant นะครับโปรโมชั่นบอกว่ามาจากพ่อลูกปั่นโปร
ครับ อืม
เขาจะมอบ voucher ให้เลย ห้าร้อย บาท ต้องรีบไปใช้กันนะครับ เขามอบไว้ให้ ห้า รางวัลเท่านั้น
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ